ไปนะคะห้าสี่สามสองเอาวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็
สนุกสนุกโอ้
สนุกครับสนุกมากได้ทำกิจกรรมเยอะเลยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
เหมือนเหมือนเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตคอนเสิร์ตแบบไกลๆ
อา อาถือเป็นครั้งแรกด้วยไหมคะที่แบบได้ร่วมงานกันในวันฮาโลวีน
ว่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นครั้งแรกเลยครับ
เออเป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึก
เกมเยอะมากเลยแล้วมีเกมให้เล่นเยอะ
ใช่เกมเยอะแล้วก็เราก็ อบอุ่นมากเลยครับ เพราะว่าเหงื่อเนี่ยแตกหมดเลย
เออ
คนละอบอุ่นแล้ววันนั้น
<laughs> เออๆๆ
สนุกครับ แล้วก็เราได้แต่ง เป็นแบบสไตล์ผีด้วยครับ
อา
ก็รู้ รู้สึกสนุกดีครับ
อาตอนที่เขาบอกว่าให้แต่งเป็นสไตล์ผีรู้สึกยังไงบ้างต้องมาออกงานอะไรอย่างเงี้ยในสไตล์ผี
ก็ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบหน้าเละ ๆ เลย แต่ว่าเขายังแบบ
<chuckles>
ยังให้ยังให้ได้ทำอะไรได้อยู่บ้าง
ยังยังยังให้
เอ
<chuckles>
ครับ
อๆๆอันนี้คือเราเลือก character เองด้วยไหมคะ
เลือกเลือกเองด้วยตอน
ตอนแรกอะเขาตอนแรกเขาให้เราเลือก
ใช่ ตอนแรกเขาให้เราเลือก
แต่ว่า เป็นโจทย์ที่ว่าเลือกเราต้องสัมพันธ์กันก็เลยแบบอ่ะงั้นพี่เลือกเลยแล้วกันไม่รู้จะเอาอะไร
อืม อา ทำไมทำไมทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้ล่ะคะ
คือถ้าเกิดมันเป็นคู่กันอะครับ ตอนแรกผมจะเลือกแบบผี The Nun น่ะ แม่ชีกับผีการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะครับ
ไรหน้าพี่ไรหน้า
ใช่
อาๆ
เสร็จแล้วมันก็มีตัวเนี้ยมันเป็นสีโทนสีแดงเหมือนกัน
อา
ก็เลย แต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันได้
อืม
ก็เลยเลือกเป็น Freddy กับ Chucky ครับ
เอออย่างกิจกรรมวันนี้เมื่อกี้เล่นเกมกับแฟนคลับเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างแฟนคลับก็แซวไม่หยุดเลยเหมือนกันเนาะ
พิธีกรชงเก่งมาก
<laughs>
ชงเก่งมากครับ
อ๋อเหรอ
ชงชงเก่ง
เออๆ
ต่อไปก็เอ๊ะจะผิดใจกันหรือเปล่านะ
<laughs>
ถ้ามีระแวง
เอออย่างงานครั้งนี้ของพารากอนเองเขาก็จัดเต็มเหมือนกันบอกได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง กับ
ก็งาน
ฮาโลวีนปีนี้
ฮาโลวีนปีนี้ก็ ก็จะจัดที่นี่
อืม
ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยครับ
ที่หนึ่งพฤศจิกายน
ก็จะมี
อืม
ก็จะมีอ่านักแสดงมีนักร้องในวันถัดๆไป
ใช่มีนะ ใช่ มีกิจกรรม
อา
อย่างวันนี้ก็มีลิปตา ใช่ไหมครับ
เออ
อืม
เขาบอกว่า
ใช่ครับ
คู่จิ้นไม่ใช่มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออ ยังเป็นไงครับยังมีอีกคนอื่นอีก
อ๋อ
มี มีคนอื่นอีกครับ
ก็มีพี่ๆคู่อื่นเช่นกันนะก็มาให้กำลังใจพี่ๆเขาได้
ใช่
เอออะฝากอีกครั้งหนึ่งเชิญชวนเผื่อใครแบบว่าฮาโลวีนยังไม่มีที่ไปเที่ยวยังไม่มีที่เที่ยวไปไหน
ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีที่ไปก็มาสนุกอยู่ลานตรงนี้ได้นะครับที่
ที่นี่ได้ใช่ใช่ อ่ะลานน้ำพุแล้วกันไม่รู้เรียกว่าอะไร
อา ๆล ลานน้ำพุ
อา
Siam Paragon นะครับ
ครับผม
ก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่ามีคอนเสิร์ต มีกิจกรรมเยอะมากครับ
ใช่ อย่างวันนี้ก็มีดีเจต่อแล้ว
ใครไม่มีที่ไปก็
ใช่ไหมนี่ก็มี
ใช่น่า
อา
ดีเจขึ้นต่อมีกิจกรรม
น่าจะมีดีเจต่อใช่ไหมครับ?
แสดงว่า
เยอะแยะ
มันครบรสจริงๆที่นี่
ใช่
ครับผม
ใครเหงาก็นัดเพื่อนมาร่วมสนุกกันครับ
อ่าฮะ
เอออะโอเคอะต่อค่ะ อะลอยกระทงไปเที่ยวไหนคะ
ลอยกระทง
ลอยกระทงวันไหน
วันฮาโลวีนพรุ่งนี้เหมือน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
กัน
อ้าวพรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เหรอ
เออชนเหมือนกัน
ไม่
อ๋อพรุ่งนี้เราต้องเราต้องไปงานใช่พรุ่งนี้เรา
พรุ่งนี้มีงานครับใช่
อ๋อ
บิน
ครับ
แสดงว่าไปงานด้วยกันเหมือนกัน
เป็นงาน
ใช่ครับ
แสดงว่าได้ลอยกระทงร่วมกัน
คู่กัน
น่าจะได้ลอยแบบออนไลน์
เออ เป็น เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นลอยออนไลน์ เป็น
เออ
รักษาน้ำด้วยในทำนองเดียวกัน
ใช่ครับ
อ่าแบบเป็นเยาวชนยุคใหม่เนาะลอยกระทงออนไลน์
เออ ในยุคใหม่ครับ ใช่
อืมจริงๆเราแบบเป็นคนที่ชอบเที่ยวไหมครับว่าลอยกระทง
อุ๊ย ผมเที่ยวล่าสุดน่าจะประถมอะ ลอยกระทง
เออเออเออ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คน คนเยอะ ใช่
เออ
เวลาที่ที่คนเยอะแล้วเสี่ยงอันตราย ไป ขี้กลัวนิดหนึ่งครับ
เออเหรอ
ใช่
กลัวอะไรอะลูก
อา วัยรุ่นเยอะครับ
อ๋อ
จริงเหรอ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เปล่า
วัยรุ่นเยอะ หน้าผมยิ่งไม่สู้ดีคนอื่นเขาอยู่เขา
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาเห็นหน้าเขาจะหมั่นไส้เราได้
ศัตศัตรูเยอะเหรอ
เขาอาจจะหมั่นไส้เรา
อ๋อเหรออย่างวอนะคะ
เสี้ยวเหรอครับย้อนกลับไปโอ้โฮ
ปกติเที่ยวไหมลอยกระทง
น่าจะสมัยเรียนอะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่มอก็จะมีจัดงานลอยกระทงอยู่แล้ว เราก็จะไปซื้อของกิน อะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ก็จะมีบูทของกิน บูท
อือฮึ
ปาลูกโป่ง ไอ้ แล้วก็บูทปาสาวน้อยตกน้ำ
อืม
อะไร เงี้ย
เออ แหละ
เออ
แล้วก็
ชอบเลย
เออ
แล้วก็ไปปา เราอยากให้เขาตกน้ำ อะไร เงี้ย
เอาไปเน้นตรงนั้นเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ได้เน้นลอยกระทงเหรอ
ไม่รู้ อยากแกล้งคนครับ
<laughs> อย่างอย่างเราเรารู้สึกว่ามันสำคัญกับตัวของเราไหมกับงานวันลอยกระทงจริงๆแล้ว
ใช่ จริง อืม มันก็สำคัญเป็นอีกวันหนึ่งที่ ที่เราคำนึงถึงทรัพยากร
อะฮะ
อ่า ทางน่านน้ำอะครับ จริง ๆจริง
ใช่ขอขมา
ๆเรา เรา เราน่าจะคิดถึงเรื่องนี้มากกว่าว่า ไปขอขมาเนี่ยไม่ใช่การไปทำลาย
ถูกครับ
อ่าแหล่งน้ำ จริง ๆ ควรจะเป็น เป็นวันที่เราคำนึงถึงว่า ทรัพยากรน้ำมันสำคัญกับเรามาก ใช่ครับ
อา
ก็ต้องอนุรักษ์ไว้
อ่าเขาพูดดีขนาดนี้คะคิดว่าไงคะ
ใช่ ๆ ผมก็ จริง ๆ ผมรู้สึกว่า ผม มันขัดแย้งในตัวตั้งแต่เด็ก
ใช่ๆ
ๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าทำไมวันที่เราต้องมาขอขมา แต่เราไปทำให้น้ำมีปัญหา
อืม
อ่า
เออผมก็ ก็ มันก็แก้ด้วยการแบบ เออ ออนไลน์ก็ได้ หรือบางทีไปยืนว่ายน้ำได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ายอย่างงี้นะ แบบยืน
อ๋อ
ขอโทษครับ อะไรฟีลนั้นน่ะ ก็ก็พอแล้ว
เออๆๆ
ครับ
ไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันทำลายน้ำดีกว่าใช่
อืมอ่ะถ้าพี่จะถามถึงแบบว่านักแสดงซีรีส์ตอนนี้คือคือหลายคนมักจะไม่ใช่เล่นแค่ซีรีส์อย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยเช่นร้องเพลงเอยอะไรอย่างเงี้ยเรามองอยากจะทำอะไรตรงนั้นมาบ้างไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ผมก็
อยากออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแบบจริงจังๆอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยวไปเลย
ก็ มี มี มีแล้วครับ มีแฟน
เออ
ชื่อเอ่อ
เออ
เพลง วอแว ครับ
เออ
เพลงหนึ่ง แล้วก็แฟนผมหายที่ร้องกับอ่าน้องกลัฟ
กับกราฟ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้กระแสก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ วัน วัน หนึ่งวัน ล้านล้านวิวมั้งครับใช่
เออ ล้านวิว คาดหวังไปถึงจุดไหนลูก
โอ้ คาดหวังให้คนฟังแฮปปีก็โอเคแล้วครับ
เออเหมือนกับตอนนี้คือไม่ใช่ว่าแค่ดาราอย่างเดียวเป็นนักแสดงซีเอ่อร้องเพลงก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
ใช่ น่าจะใช่ครับ
เออเออมันกลายว่าคนคาดหวังเยอะเหมือนกันกับงานต่างๆที่เราทำรู้สึกกดดันไหมคะ
ก็ ไม่อะ ผมไม่อยากกดดันตัวเองอะ เพราะว่าเวลาเราทำ
เออ
เราทำ ห เราทำเพราะเรามีความสุข เราทำเพราะเราอยากทำมากกว่า
เออ เออ
แต่คาดหวังให้มันออกมาดีไหม ก็คาด คาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วอะครับทุกงาน
เออตัวหยินล่ะคะรู้สึกกดดันไหมกับงานต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็กดดันนะ จริง ๆ กดดันเลย แต่ว่าใจเราก็ไม่อยากกดดันตัวเอง เพราะพอกดดันแล้วมันก็เพิ่มความเครียดให้ตัวเองทำงานก็จะไม่เต็มที่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นการกลัวมากกว่า ผมกลัวว่าบางทีเราทำอะไรแล้วเราคิดไม่ถึง อะไรเงี้ยแต่มันไปกระทบสังคมที่เขามอง
เออ เออ
เออ กลัวว่าสักวันหนึ่งเราพลาดปุ๊บ คนก็จะมองเราไปอีกแบบ
เออ
ซึ่ง ก็ควรที่จะกดดันตรงนี้แหละ ผมกลัวตรงนี้ต้องเซฟ
เออคนมักจะมองว่าการเป็นนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงต้องทำได้มากกว่า หนึ่ง อย่าง
อา
รู้สึกยังไงบ้าง?
เอ่อ มัน มันน่าจะ
มันจริงไหม?
น่าจะแยกกันนะครับ เพราะว่าวงการบันเทิงมันก็มีหลายอย่างที่ ที่ให้ความบันเทิงอะครับ
เออ
บางทีบางคนอาจจะเก่งอย่างเดียว แต่ว่าเก่งไปเลยก็มี นักแสดง
เออ
ผมว่ามัน มันแล้วแต่ว่า ว่าเราได้รับโอกาสไหนมากกว่า
อืม
แล้วเราเราเตรียมพร้อมมากแค่ไหนที่จะคว้าโอกาสนั้นกลับเข้ามาใช่
อืม เออ หยิ่นล่ะคะ
อืม มันก็ ผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะมองดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติคนคนหนึ่งเขาอาจจะแสดงได้อย่างเดียว อะไรเงี้ยเราไปกดดันให้เขาแบบด้วยคำถามอย่างงี้
อืม
อะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันก็ดูจะบังคับเขาไม่ได้อะไร ใช่ไหม ผมว่า เออ อยู่ที่มุมมองคนมากกว่า
อืม อะ วันนี้แฟน ๆ มาร่วมงานเยอะเลย อยากจะบอกอะไรกับแฟน ๆ บ้างให้เขาชื่นใจนิดหนึ่ง มารอเมื่อเช้าเลยนะคะ
โอ้ ก็ขอบคุณนะครับที่ที่
ดีใจดีใจ
ที่มาหาพวกเรานะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกัน
เออ เออ
ก็ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ
เขาเป็นกำลังใจยังไงให้กับเราบ้าง?
เยอะเลยครับ แทบทุกอย่างใน คือมองง่าย ๆ เลยในวันที่เรามีปัญหา อะไรเงี้ย
อืมนะ
ก็มองเขา เขาก็จะแท็ก Story มาให้กำลังใจ หรืออะไรพวกเนี้ย
เออ
เราดูแล้วเราก็แบบ เออ ชีวิตหนึ่งอะมันมีคนที่รักเราเยอะได้ขนาดนี้ อะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบตอบแทนให้ได้มากที่สุด
อืม
แบบ
เออ
ก็อยากจะ service เขาให้ได้มากที่สุด อะไรเงี้ย เพราะว่าในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่กับเราไหม เนื่องด้วยเหตุผลต่าง ๆ ที่แบบ อ่า บางคนอาจจะต้องติดเรียนแล้ว
เออ
ต้องไปเรียน หรือบางคนอาจจะแบบมีธุระส่วนตัว อะไรเงี้ย ก็
เออ
นั่นแหละ เรา ผมว่าควรจะทำเต็มที่กับเขา อะไร
แสดงว่าเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เป็น เป็นห่วงครับ กลัวว่าแต่ละคนมันก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม เขาอาจจะ อ่า มาหาเราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เขาต่อ อะไรเงี้ย
เออ
ดังนั้นเราก็ควรที่จะเต็มที่กับทุกงาน ไม่ควรที่จะแบบเก้ ๆ กัง ๆ อะไรแบบ
อืม โอเคค่ะ ค่ะ